สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องมาติดตามเบิ่งแตงโมกระถางนะครับผม ที่ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนะครับผม ปลูกไว้อยู่สอง เจ็ด แปด แปดกระถางนะครับผม ก็แปดกระถาง กระถางละ 4 เม็ดนะครับผม อันนี้ครับผม ก็ตอนนี้มาตรวจสอบเบิ่งนะครับผมว่าตอนนี้น่าจะประมาณเดือนครึ่งแล้ว เดือนครึ่งนะครับ อายุของเขา เดือนกับอีกครึ่ง เดือนกับอีก 15 มื้อเนาะ นี่พี่น้อง ก็ลูกเขาก็ออกมาหลายเติบแล้ว คือยี่สุดไว้แค่นี้พอนะครับผม เพราะว่าเราปล่อยหลายเดี๋ยวมันสิเกิดการกระแด้ง แล้วมันสิหน่วยน้อยนะครับผม เนี่ยพี่น้องก็ได้หน่วยหลายเติบอยู่เด้ เบิ่ง เบิ่งครับ เนี่ยพี่น้อง <laughs> พอได้เบิ่งได้แยง พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ แตงโมกระถางก็หลายหมากเติบอยู่ เนี่ยครับ กำลังออกมาเป็นหลายรุ่น มันมีหลายรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับเนี่ย ต้นน้อย แต่ว่าก็มาตรวจสอบเบิ่งแล้ว เขาก็สิลูกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกนะครับ เพราะว่าคือความชื้นของดินของน้ำบ่พอนะครับผม บ่ เนี่ย เพราะว่าผมให้น้ำแล้ววันนี้มันอยู่ในกระถางแล้วมันร้อนจัดเนาะ แล้วมันร้อนจัดแล้วมันการเจริญเติบโตมันสิบ่ค่อยโอเคปานใดนะครับ เจริญเติบโตมันร้อนอะ มันร้อนแล้วมันเป็นกระถางแล้วความชื้นความเย็นมันบ่ค่อยดีปานใดนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้ก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ ทดลองเฮ็ดเบิ่ง ก็มันเป็นพื้นที่ว่าง เราก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ ก็บ่ได้ซื้อลงทุนอิหยัง เพราะว่าเป็นแตงโมที่เรากินนะครับผม เป็นเม็ดที่เรากินแล้วเราก็เอามาหยอดไว้เบิ่งนะครับผมเนาะ นะครับ ครับผมก็เอามาหยอดไว้นะครับผม มันก็เป็นสร้างความสุขให้เรา คือเราได้มาเบิ่งมาแยง ตื่นเช้าขึ้นมาได้มารดน้ำนะครับผม ให้เราได้มาเบิ่งมาแยงเบิ่ง มันเห็นมีผลผลิต เราก็มีความสุขเด้ ถึงสิใหญ่สิน้อยก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกแล้วมีผลผลิตขึ้นมานี่ เราก็มีความสุขละอย่างแรกนะครับผม แล้วเห็นมันงามนะ เห็นมันงาม มันหยังมีต้นขึ้น มียอดเริ่มออกดอกออกหยัง เบิ่งการเจริญเติบโตของเขานะ มันก็เฮ็ดให้เรามีความสุข มันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับ แล้วมันก็คือมันเป็นเวลาว่างของเรา เราก็มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ก็เอามาติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนำกันนะครับผม ว่าเพื่อพี่น้องคนใดก็อาจจะอยากเอาไปลองซื้อมากินแล้วก็เอาเม็ดไปหยอดไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เอ้า ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวได้กินบ่ได้กินเดี๋ยวก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้จากโกเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม